สวัสดีครับ สูตร 3 ตัวบน ที่มาทุกงวด สำหรับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 มาลุ้นต่อนะครับ สูตรนี้นะครับมาครบทั้ง 3 ตัวนะครับ ก่อนชมสูตร 3 ตัวที่มาทุกงวด โปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องเป็นประจำกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ คุณครับก็อยากจะให้คุณนะครับ หลังจากที่เราลงไปในสูตร คู่ชุดเดียว00นะครับ ก็ได้ชุดคลิปตัวนี้นะครับก็คือ57นะครับ ไม่ทราบว่านะครับระหว่าง5กับ7นะครับมันจะมาด้วยกันหรือเปล่านะครับสำหรับงวดนี้นะครับ อาจารย์ก็ยังไม่ได้วง7ตัวนี้เลยนะครับคุณครับบางที7กับ5นะครับถ้ามาด้วยกันนะครับมันก็มา3ตัวในชุดนี้เลยถ้าไม่มาด้วยกันนะครับก็เราก็มันก็ต้องไปออกกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็ลองดูนะครับอย่างเช่นงวดที่แล้วตัวนี้ไม่มานะครับตัวนี้7เขาจะมาหรือไม่นะครับนี่ก็มานะครับ97นะครับก็ลองมาตามในสูตรนี้เลยนะครับ สูตรตัวนี้นะครับที่นำมาตั้งนะครับคุณครับก็เป็นเลขซึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะชี้แจงหน่อยนะครับคุณครับบางท่านก็ยังไม่ค่อยจะทราบนะครับว่ามาจากตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณครับ สูตรตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นลงหน่อยนะครับคุณครับมันก็ ทำกี่งวดครับ5-6 งวดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวท่านจะลืมไปนะครับเพราะสูตรตัวนี้อาจารย์เคยลงไปแล้วนะครับคุณครับ ดูดึงเบอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวชี้แจงให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับที่เรามาตั้งนี่นะครับก็คือครั้งสุดท้ายของเขานะครับเราย่อมาจากนี่นะครับที่จริงเลขมันเข้ามาจากนี่นะครับเนี่ยอาจารย์ขีดไว้นะครับจากนี่เลยนะครับแต่เรามาเอาแค่นี้นะครับมันได้3ตัว3ตัวทุกงวดเราตัดเพียง6งวดเท่านั้นเองนะครับก็คือตั้งแต่อะไรครับตัวนี้นะครับ5 4 7นี่นะครับมาแล้วก็จนกระทั่งถึงงวดนี้6 5 8นะครับมันมาตัวหนึ่งนะครับเรา มันยังเดินนะครับเราก็ต้องใช้ต่อนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับคุณครับตัวนี้เรามาเริ่ม ร้อยดูกันเลยนะครับว่ามันได้ยังไงออกยังไงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เลยนะครับ เราก็ร้อยกันเลยนะครับตัวนี้ได้อะไรครับ1นะครับนี่เรามาตั้งเลยนะครับครั้ง เลขครั้งสุดท้ายนะครับหรือ3ตัว หลังนะครับ9นะครับนี่เราขีดไว้เลยนะครับเลขมันจะเดินนะครับ0 1 2 3เนี่ยนะครับเนี่ย3วิ่งนะครับ3เราวง3ไว้เลยนะครับเราวง3ไว้ก่อน เดี๋ยวปากกาแดงมาวงสักหน่อยนะครับมันจะได้เห็นเป็นทางวิ่งของเขานะครับ 3วิ่งนะครับ3วิ่งเนี่ยนะครับเราเอาตัวนี้ลงมาเลยนะครับเนี่ย5 4 7เอาเราตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ทราบว่าท่านจะนั่นหรือเปล่านะครับ5เอาตัวแดงตั้งก็ได้นะครับ4แล้วก็7อย่างเงี้ยนะครับคุณครับทีนี้เรารู้นะครับว่าตัวมันออกตัวนี้3เราไม่ต้องไปทำหลายตัวเอา5 3แล้วก็4 3แล้วก็7 3ใช่ไหมครับแต่เราจะใช้ตัวเดียวนะครับก็คือไม่ต้องทำให้มันเลอะนะครับแล้วทีนี้เราจะเอาตัวไหนขึ้นไปนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้ขึ้นไปเสียบเลยนะครับมันจะได้3ตัวทุกงวดเลยนะครับ ก็ลองมาลุยกันเลยนะครับคุณครับงวดนี้นะครับ ว่ามันจะเดินต่ออีกไหมนะครับงวดที่แล้วมันได้แค่7 2ตัว0ตัวเดียวแต่มันออก0 2ตัวกับ7ตัวเดียวนะครับในสูตรนี้เราไปเอา8มาไงครับมันก็เลยล่มขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนะครับเราจะได้เห็นสูตรล่างนะครับสูตรล่างก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยอะไรครับ แสนนะครับหลักแสนกับหลักหน่วยหลักหน่วยล่างนะครับเราบวกกันได้9 0นี่นะครับระหว่าง0นะครับ0 0กับอะไรครับ0กับ8นะครับมา1ตัวเราจะไปทำยังไงไม่ได้นะครับต้องเอาตามสูตรเขาเราต้องเดินให้ครบนะครับเราจะไปใช้โค้ดใช้อะไรมันจะหายทันทีเลยนะครับอาจารย์ทดลองดูหลายแล้วนะครับ4 5นะครับ6 7 8นี่นะครับเนี่ยเราใช้0กับ8นะครับผลปรากฏมันออกที่8นะครับเราไม่ต้องเอา0ขึ้นไปนะครับอย่างวันนี้เราต้องเอาขึ้นไป2ตัวนะครับคุณครับนี่อย่างเงี้ย0กับ8มาตัวหนึ่งใช่ไหมครับเราก็เอา8มาวางตรงนี้เลยนะครับบางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่า8ไปวางตรงไหนนะครับมันถูกในตัวนี้นะครับมันถูกที่ออกตัวนี้เลยนะครับเนี่ยมันออกตัวนี้เลยนะครับ8 4 3เลยนะครับเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับเพราะมันออก8 4 3แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ มันออกตัวนี้นะครับเนี่ยเรามาตั้งใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวท่านจะไม่ทราบอีกนะครับเราใช้ตัวนี้มาตั้ง งวดนี้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้มาตั้งรอไว้เลยก็ได้นะครับตั้งรอไว้ตรงนี้เลยนะครับอะไรครับ6นะครับ6 5แล้วก็4อย่างนี้เลยนะครับคุณครับนะครับแล้วทีนี้เราก็จะร้อยหาตัววิ่งนะครับ หาตัววิ่งเขา ได้9นะครับ ได้1นะครับมันได้ตัวเดิมนะครับเนี่ย0 1 2 3เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันก็ได้3อีกนะครับมันอย่างนี้เลยนะครับเราก็เอา3ขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย3 3นะครับเพราะเราตั้งตัวนี้ไว้แล้วใช่ไหมครับมันออกกับตัวนี้เราเอา3มาใส่ตัวนี้เลยนะครับ3เนี่ยมันถูกตัวบนนะครับเราพอได้แล้ว3ตัวบนแล้วนะครับเราได้6 3ไว้แล้วทีนี้เรามาดูตัวล่างของเขานะครับเราได้อะไรนะครับนี่ก็คือ7ปากกาเขียวดีกว่านะครับมันจะได้ดูแล้วมันจะได้ไม่ มันไม่สับสนนะครับ7 8นี่นะครับเนี่ย8เนี่ย8ใช่ไหมครับ8แล้วเราเดินมาให้ครบกันนะครับ9 0 1นะครับ2 3 4 5 6เนี่ยคุณครับงวดนี้มันมาทั้ง6ทั้ง8นะครับแต่เราเอา8ขึ้นมาก่อนแล้วก็ถูกแล้วใช่ไหมครับมัน6 6 3อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรา8ขึ้นมา เนี่ยมันก็ถูกนะครับ8 6 3เนี่ยมันถูกอย่างนี้นะครับคุณครับมันก็ถูกอย่างนี้นะครับ ก็ลองเอาไปชมลองเอาไปพิจารณาดูนะครับคุณครับ ว่าสูตรของเรามันจะเดินต่อหรือไม่นะครับก็อย่างนี้เลยนะครับ นะครับบางท่านก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยโยงอะไรมั่ว คุณครับอาจารย์ต้องทำไปตามสูตรตามความถนัดนะครับตามความถนัดของเราที่เคยใช้อย่างนี้นะครับ เรามันเป็นคนโบราณนะครับสูตรโบราณเอานำมานะครับ แล้วก็มาดูอีกงวดนะครับถัดมานะครับ2กับ6นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยตอนนี้เราตั้งไว้แค่2ตัวนะครับคือ3กับ9นะครับเดี๋ยวปากกาแดงตั้งไว้ก่อนนะครับ ปากกาแดงตั้งไว้ก่อนนะครับเพราะมันได้2ตัวนะครับมันได้3 3กับ9เราตั้งไว้อย่างนี้นะครับคุณครับเรา3กับ9นะครับทีนี้เราก็จะเอา เราเดินนะครับ8นะครับแล้วก็9 0เนี่ยนะครับเลขมันโหนขึ้นไปแล้วนะครับ1ไม่มีนะครับจากตัวที่3มาตัวที่4ลองทำย้อนเข้าไปนะครับมันเข้านะครับเราก็เลยเอาเพราะมันเริ่มนะครับงวดนี้เป็นงวดที่3เราต้องฟันสูตรนี้นะครับว่ามันจะได้ตัวไหนนะครับคุณครับนะครับเราก็ ลองดูนะครับคุณครับนี่เราเอา0มาเสียบนะครับถ้าเราเสียบตัวนี้เราถูกตรงนะครับถ้าเราเสียบตัวท้ายมันจะกลายเป็นโต๊ดแบบตัวนี้เราเสียบตัวหลังตลอดแล้วก็มากลับนะครับคือมากลับหลังมากลับหลังนะครับมากลับหลังเรานะครับบางครั้งเราต้องใช้วิจารณญาณดูนะครับแล้วตัวล่างเราได้อะไรนะครับก็เอาขึ้นไปเสียบมันก็ถูกเหมือนเดิมนะครับก็ถูก3ตัวอีกนะครับตัวนี้ได้อะไรครับ1 2เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย2เราต้องเดินนะครับ2กับอะไรครับ นี่มันเข้า2ตัวนะครับเนี่ย2มันก็เข้า2ตัวเหมือนกันนะ3 4 5 6 7 8 9 0เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยทั้ง2ทั้ง0ไปมาด้วยกันหมดนะครับแต่เราเอา2มาเสียบเราถูกนะครับเอา2มาเสียบตัวนี้นะครับเอา0มาเสียบมันก็009 003อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราเอา2มาเสียบอย่างนี้นะครับมันก็ถูกเพราะมันมีเลขแค่2ชุดนะครับมันก็ออกไปตัวนี้นะครับออกที่209อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เราเอาอะไร297มาตั้งก่อนนะครับ 9 แล้วก็ 7 ไว้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเอาตัวนี้มานะครับทีนี้เราจะร้อยดูนะครับตัววิ่งของเขามันจะตรงตัวที่3เลยนะครับตอนนี้จะตัวที่4มันเป็น0นะครับงวดนี้มันจะไหลถึง0หรือเปล่าท่านก็ลองกันหน่อยนะครับแต่อาจารย์ก็ค่อนข้างจะมั่นใจตัวนี้มากนะครับนี่นะครับ เราได้6กับ1นะครับเราได้7 8 9เนี่ยเห็นไหมครับคุณครับเนี่ยมันมาอีกแล้วนะครับ9นะครับมันก็ถูกอีกนะครับเนี่ย ไม่ใช่มันไม่ถูกนะครับเนี่ยเราก็เอา9มายิงเลยนะครับ9ตัวนี้มัน99แต่เรารู้แล้วเอายิงตัวนี้ดีกว่านะครับมันจะได้ง่ายๆไม่ต้องไปสับสนนะครับคุณครับนะครับมันออกทั้ง2ตัว3ตัวอะไรอย่างนี้ก็ช่างเขาเราตัวนี้แล้วทีนี้เราจะเอาตัวล่างนี่ขึ้นไปเสียบอย่างทุกงวดเลยนะครับลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับคุณครับถ้าหากว่างวดนี้มันมาเราก็อาจจะเฮนะครับก็เพราะเลขงวดนี้มันจะหลายหางเลยครับทั้ง6หางเลยนะครับเพราะเรากันเอาไว้ไงครับตามสูตรของเขา8 9เห็นไหมครับเนี่ย9มันชนแล้วนะครับเนี่ยมันแบบเดียวกับตัวนี้เลยนะครับเนี่ย2แล้วก็มา0อย่างเงี้ย9เนี่ย ดูนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ7กับ9นะครับมันขึ้นไปตัวมันมาทั้ง2ตัวแต่เราจะทำยังไงให้มันถูก3ตัวยังไงนะครับเราต้องทำแบบนี้นะครับเราเอา7เอา9ขึ้นมาเสียบเรา9ขึ้นมามันก็9 9 7 9 7 9เราเอา7ขึ้นมานะครับเราเอา7ขึ้นมามันก็ถูกตรงนะครับเราก็ต้องทำแบบนี้นะทำตามให้ได้นะครับตามให้ได้นะครับตามให้ทัน งวดที่แล้วงวดตัวนี้นะครับมันทำให้เราเสียเส้นไปนะครับคุณครับเราไม่มีตัวไปก็เลยต้องไปเอา8มาใส่ ที่จริงอาจารย์บอกอยู่แล้วนะครับว่าเลขถ้ามันออกเบิ้ลมันก็ต้องออก007นะครับหรือ887นะครับแต่แล้วมันก็ออก7 2ตัว7ตัวเดียว0 2ตัวไปจนได้นะครับเราก็เลยพลาดไปนะครับ ลองมาดูนะครับว่ามันจริงเท็จเป็นยังไงนะครับคุณครับเนี่ยมันมาทั้ง9ทั้ง7แต่เราจับอย่างนี้เราได้แค่2ตัวนะครับเราจะไม่ได้3ตัวนะครับก็เลยเอาแบบนี้มันได้3ตัวเห็นไหมครับมันได้3ตัวนะครับแล้วมาดูงวดที่แล้วเนี่ยครับบังเอิญนะครับอาจารย์ก็จับเจอนะครับ077นะครับแต่อาจารย์ก็ไม่ค่อยชอบหรอกนะครับ เพราะดวงเรายังไม่ถึงเนี่ยพูดง่ายๆนะครับเรามาตั้งไว้เลยใช่ไหมครับตัวนี้อะไรเนี่ยนะครับเนี่ยเอาตัวแดงดีกว่านะครับมันจะได้ไม่เหมือนกับตัวนี้ของเขานะครับ มันได้ที่4กับ7แค่นั้นเองนะครับเพราะมันมี2ตัวนะครับ4กับ7อย่างเงี้ยคุณเห็นไหมครับเนี่ย4กับ7ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็ดูตัววิ่งของเขานะครับเราได้อะไรนะครับ1 4ตัวหน้านี่1นะครับอย่างเงี้ยเราขีดไว้เลยนะครับเนี่ย5 6 7เนี่ย7เป็นตัวออกใช่ไหมครับเนี่ยตอนนี้เราเอาตัวเดียวนะครับนี่คือเราฟันตัวเดียวตัวไหนจะมาช่าง9ตัวนี้อะไรเราก็ไม่เอานะครับเราเอาตัวเดียวเราก็เอา7มายิงไว้อย่างเงี้ยนะครับคุณครับมันบังเอิญนะครับมันไปเป็น7 2ตัวนะครับ เนี่ย7 7อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนี่ยคุณครับเนี่ย7 7อย่างเงี้ย ลองดูนะครับเนี่ย7 7แล้วเอาตัวไหนขึ้นไปแล้วเอาตัวนี้ขึ้นไปเสียบใช่ไหมครับเนี่ย อะไรครับเราได้อะไรครับ 1เนี่ย2ใช่ไหมครับเนี่ย2 2มันไม่มานะครับเนี่ย2 7 7 4 2 7อะไรไม่มามันมาตัวนี้ไงครับดูนะครับ3 4 5 6 7 8 9 0เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเราก็เอา0ขึ้นมาเลยนะครับเราก็เอา0ขึ้นมาเสียบใช่ไหมครับเนี่ยเราเอา2กับ7กับ0ขึ้นมาเสียบ มันไม่ถูกเพราะมันได้770นะครับแต่มันออก0 2ตัวนะครับเราก็เลยจำใจนะครับแต่งวดนี้นะครับเราก็คิดว่ามันน่านะครับมันน่าจะออกให้เราเห็นนะครับก็ลองใช้ วิจารณญาณในการชมดูนะครับคุณครับว่าเลขมันจะมายังไงนะครับคุณครับ ในแนวทาง3ตัวงวดนี้ก็ขอให้เรามันปังสักงวดนะครับคุณครับ เราเอามาตั้งไว้เลยนะครับอะไรครับเนี่ย6 8 5อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเอาตัวนี้ ยิงนะครับเราได้ตัวอะไรนะครับก็ลองมาดูนะครับเราได้ที่3 3กับ4นะครับ3กับ4นะครับทีนี้เราได้อะไรครับ7 8 9นี่นะครับเนี่ย9มันเป็นตัววิ่งนะครับ9ตอนนี้นะครับชั่วโมงนี้เราถ้าเราทำอย่างสูตรตัวนี้9กับ7แต่ทีนี้7เขาจะดังกว่า9เขาจะดังกว่านะครับหรือถ้า9กับ7เข้ามาด้วยกันอีกนะครับมันเป็นเลขเบิ้ลๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีเฮนะครับเราก็จับไว้เลยนะครับเนี่ย9เราจับไว้เลยนะครับ9เอา9ใส่ให้หมดเลยนะครับคุณครับ96 98อย่างเงี้ยนะครับหรือ89แล้วก็59แล้วไปบิดเอานะครับแต่ทีนี้เราจะเอาตัวนี้ขึ้นไปเสียบนะครับแต่เราจะจับห่างๆกันนะครับเพื่อจะท่านจะได้ไม่ ต้องไอ้นั่นนะครับ เรามาดูนะครับตัวนี้เราได้อะไรนะครับ เราได้6กับ7นะครับเนี่ยเกิดมันวิ่งขึ้นไปตัวบนนะครับตอนนี้เราก็เอา7นะครับตามสูตรที่เราใช้นะครับ7กับตัวนี้ไปเสียบนะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5 4มันจะมาหรือเปล่านะครับแต่มันในร่องของเรามันไม่มีแล้วนะครับมันก็มีอยู่แค่2ตัวแค่นั้นเองนะครับระหว่าง7กับ5ถ้าเขาหลุดตัวใดตัวหนึ่งมันก็ยังออกอย่างเงี้ยนะครับอย่างงวดที่แล้ว2ตัวนี้ไม่มานะครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาตั้งตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเราตั้งไว้เลยนะครับตัวเนี้ยเราตั้งไว้2ชุดนะครับตัวนี้เราตั้งตรงนี้เลยนะครับคุณครับเอาตัวแดงตั้งเลยนะครับตั้งไว้2ชุดเลยนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับเราจะใช้ปากกาน้ำเงินตั้งก็ได้นะครับและตัวแดงวงกันนะครับคุณครับ นะครับ ชุดแรกนะครับเราตั้งไว้นะครับพอมัน6นะครับ6แล้วก็อะไรครับ8 5นะครับเราตั้งอย่างนี้นะครับ6 8 5นะครับแล้วก็ตั้งอีกชุดหนึ่งนะครับ6 8 5อย่างเงี้ยนะครับ2ชุดเพราะเลขเรามี2ตัวนะครับ7กับ5ที่เราจะขึ้นไปถ้าเบิ้ลเขาก็เบิ้ลตามนี้นะครับเบิ้ลก็ขอให้อย่าไปเบิ้ลตัวอื่นเลยนะครับคุณครับ เราเอา9มาไว้เลยนะครับ9 9 9ใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือ9อีกนะครับ9เพราะเราทำ2ชุดนะครับ9ทีนี้เราจะเอาตัวไหนมายิงครับก็คือ7นะครับ7กับ5ตัวแรกเนี่ยเราใช้7ก่อนนะครับ7 7นะครับ7นะครับและตัวที่2เราก็ใช้5 5 5อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้5นะครับนี่อาจารย์เขียน9นะครับเนี่ยมัน5นะครับเนี่ย6 8 5นะครับตัวนี้5นะครับไม่ใช่9นะครับหรือจะเป็น9นะครับมือก็เขียนไปอย่างนั้นนะครับมัน5 9 5นะครับ5 9 5นะครับตัวนี้5 9 5ถ้าเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลมันจะได้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับถ้าเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลมันจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ตอนนี้นะครับอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับมันได้6กับ1นะครับ6กับ1 6กับ1นะครับสังหรณ์ใจนะครับเลขนะครับมันจะ7มาแล้ว5มันจะหายไปล่างหรือเปล่านะครับอาจารย์ก็เลยนะครับชอบนะครับชอบตัวนี้ นะครับมันเป็นเลขแบบ พอ6กับ1นะครับมันยังไม่ผิดนะครับสูตรที่เราทำไว้แล้วนะครับมันก็นะครับบางทีมันใช้ตัวแทนตัวเกิดอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวนี้เลขนะครับ อีกตัวหนึ่งมันก็2กับ7มันก็ยังไม่หลุดนะครับมันก็ใช้แบบนี้นะครับคุณครับถ้า2ไม่มามันก็7 6ไม่มามันก็1 1ไม่มามันก็6ทีนี้9กับ1นะครับทีนี้1 9เราเป็นตัววิ่งยังไงครับเนี่ยตัวนี้นะครับ9ทำหลายสูตรเลยนะครับมัน9นะครับงวดนี้นะครับคุณครับคิดว่ามันจะต้องออกอีกนะครับก็นะครับเดี๋ยวก็จะทวนให้คุณชมอีกนะครับเพราะงวดนี้เราฟันไปที่ตัว9นะครับมันก็คงจะเป็นตัวนี้2กับ7 6กับ1 5ตัวนี้นะครับมาก็มาหน่อยนะครับเนี่ย595เลยนะครับถ้าเลขเขายังเบิ้ลติดพันอยู่นะครับหรือ597ท่านชอบตัวไหนนะครับก็ลองพิจารณานะครับคุณครับก็ตัดเอาหน่อยนะครับอย่าหาว่าให้เยอะเลยนะครับเลขนะครับอาจารย์ชอบให้เลขตัวเดียวชุดเดียวนะครับมันอย่างมากมันก็กินเราแค่แต้มเดียวนะครับอย่างงวดที่แล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมัน770อย่างเงี้ยนะครับไปจับตัวหนึ่งมัน870ใช่ไหมครับถ้าเราเอาสูตรตัวนั้นมันจะได้8เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันไม่เคยผิดอย่างนี้นะครับเนี่ยดูนะครับ8วิ่งใช่ไหมครับเนี่ยมันได้เลยนะครับ8ออกเลยนะครับเนี่ยตัวล่างก็8อย่างเงี้ยแล้ว6ตัวล่างก็6 0ตัวล่างก็0เห็นไหมครับแล้วก็7ตัวล่างก็7งวดที่แล้วอาจารย์ก็8หรือ3ใส่ไปเลยนะครับก็เอา7มาเสียบมันก็พลาดไปนะครับเขาก็ออกแค่0 700อย่างเงี้ยนะครับ การคิดสูตรการคำนวณสูตรคุณครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับกระผมนั้นทำด้วยชีวิตจิตใจจริงๆนะครับไม่มีที่จะมาเสแสร้งไม่มีที่จะมาอะไรทั้งสิ้นนะครับมันบรรยายด้วยคุณภาพของเราเองนะครับ มันสุดจะนะครับคุณครับเราถอดหัวใจการคิดทุกอย่างนะครับ อาจารย์ไม่อยากจะพูดนะครับบางท่านนะครับให้กำลังใจเนี่ยอาจารย์เนี่ยตื้นตันใจนะครับคิดไปบางทีก็ยังมีท่านผู้ชมนะครับที่มีความหวังดี เพื่อจะได้พึ่งพาอาศัยนะครับในแนวทางมันสมองที่เรายังพอมีแนวทางการคิดนะครับการคำนวณได้นะครับ ก็อยากจะให้ท่านเอาไปเป็นแนวทางกันนะครับคุณครับจุดประสงค์ก็คือนะครับเป็นแนวทางแค่นั้นเองนะครับเลขมันมีที่มาทุกสูตรนะครับมีที่มาเห็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างตัวบนนี่เราใช้ของเขาเองเลยนะครับครั้งที่4นะครับถ้าหากว่าเขายังเดินต่อนะครับมันก็อยู่ในแค่นี้นะครับเนี่ยไม่ทราบว่าจะอยู่ในหน่วย10หรือเปล่าด้วยนะครับหรือมันจะหายหรือยังไงนะครับไม่มีใครที่จะรู้หรอกนะครับคุณครับก็ขอให้มันมานะครับเพราะ5งวดนี้เขาชนตัวนี้นะครับมันเป็นตัววิ่งตัวเต็งนะครับแต่แล้วนะครับมันก็5แต่ทีนี้มัน6กับ1ถ้าหลุดก็5ของเราก็อยู่ฝั่งนี้แหละครับถ้าหากแผ่นมาฝั่งนี้ก็คือ5 9 7อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็แค่นี้เองนะครับ2ตัวถ้า5มานะครับพูดถึงว่า5เขายังไม่หลุดนะครับเพราะอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย0ก็คือ0 6ก็คือ6 8ก็คือ8 8กับ0มันคนละตัวกันนะครับเลยไม่ออกนะครับก็เลยออก7เนี่ยนะครับ7 7 0 0อย่างเงี้ยนะครับงวดนี้มัน5แล้วก็5ท่านชอบ5หรือไม่นะครับเพราะงวดนี้นะครับ5นะครับมันมาก็เลยนะครับเลขเราแบบนี้ถ้า5มาก็เอาละครับฝั่งนี้ตัวนี้มัน559นะครับคุณครับเดี๋ยวอาจารย์จะ <laughs> มันเขียนเป็นเลข9ไปนะครับ5 5 9 5ในใบเล็กเรามีด้วยนะครับ595นะครับในใบเล็กเรามีนะครับ ถ้าหากเขาเบิ้ลนะครับถ้าเขาเบิ้ลทิ้ง7ไม่มาอย่างนี้นะครับแบบตัวนี้2ไม่มาเห็นไหมครับมันก็จะออกได้เบิ้ลตัวนี้นะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ เป็นแนวทางให้กับคุณท่าน บ้างนะครับเพราะว่าคุณก็พยายามนะครับที่คอมเมนต์แล้วก็ให้รูปหัวใจรัวๆนะครับโอ้โหอาจารย์10นิ้วขอกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะครับสำหรับความ เจตนาดีนะครับคือเจตนาดีต่อกับผมเนี่ยนะครับเราก็พยายามสุดฤทธิ์แล้วครับสำหรับการคิดการคำนวณเพราะมันเป็นโอกาสดีของเรานะครับที่เขามีสลาก N3 ให้เรา มาลุ้นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะนะครับได้นำเลขแบบนี้นะครับมาให้คุณได้เป็นแนวทางนะครับยังไงถ้ามันไหลมาตัวนี้ก็คือ0นะครับ9แล้วก็ 05 08 06 อาจารย์ไม่ชอบนะครับมันกลายเป็นเลขคนละตัวไปอีกนะครับ คิดว่างวดนี้นะครับ5มันเด่นกว่านะครับ เพราะมันชนแบบนี้ยังไม่พลาดเลยนะครับ ชนกันยังไม่พลาดนะครับ8ก็คือ8ตัวล่างแล้วก็บังคับนะครับ จากหลักนี่คือหลักแสนกับหลักหน่วยล่างนะครับ ลองมาทำดูนะครับ นี่หลักแสนนะครับ5ตัวนี้ไม่ใช่51เลขท้ายออกนะครับคุณครับเดี๋ยวท่านจะทำผิดแล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่อะไรว่าอาจารย์บวกผิดไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันหลักแสนแล้วนี่ก็ไปหลักหน่วยล่างนะครับ ที่มันออก51นะครับ แต่อันนี้มันคือหลักแสนเพราะ55แล้วก็8นะครับคุณครับครับคลิปนี้สวัสดีขอบคุณนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์สม่ำเสมอขอบคุณอย่างมากเลยครับ